พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องขวา ข้าบดีบุตรทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์พึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการ คือ หนึ่ง ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ สอง ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ สาม ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง สี่ ด้วยการปรนนิบัติ ห้า ด้วยการศึกษาศิลปวิทยาโดยความเคารพ ข้าบดีบุตรทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์ปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการ เหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์ศิษย์โดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง แนะนำดี สอง ให้ศึกษาดี สาม บอกศิลปวิทยาสิ้นเชิง สี่ ทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย ห้า ทำการคุ้มครองให้ในทิศทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นสาธุสาธุ